<laughs>
เซล
รู้ไหมเลียนแบบใคร
นะ อ๋อที่กินส้มตำใช่ไหม
<laughs> เออ
เปรี้ยว
เน่
<laughs>
เน่ รู้เลยว่าใคร ตอนนี้เรียกจีน่าไม่หันเรียกน้องเปล
เออ
น้องเปรี้ยว
เออ
เปล
<laughs> เสร็จงานแล้วเมื่อยข้อมือไหมวันเนี้ย
โอ้ยชิวๆครับเพราะว่าเราประสบการณ์เยอะกันแล้ว
อืม
แต่ก่อนคนนี้นะคะ ปีที่แล้ว A
M T T S
T S A
เออ
E E
E E A K ใช่ตัดภาพ
<coughs>
มีหัวใจด้วย
มาปีนี้ ตัดภาพมาปีนี้
เออ
เค พี
แต่มีหัวใจเหมือนกัน
ตอนแรกนี่เลยสมัยก่อน M I N T R N C H แล้วก็นี่
อ่า ไม่ M I N T แล้วก็ R N แล้วก็มีหัวใจ
ไม่แต่ปีปีที่แล้วก็นี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่ามีบางอัน
ปีที่แล้วมีบางอันที่แบบยาวสักพักมินรันสักพักมิน
มิน มินที
มินอาร์แล้วสักพักก็มินแล้วตอนเนี้ยปีนี้เหลือ M
เอ็ม
เออ
M แบบ
หนูนั่งอย่างนี้เลยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะดูว่าปีหน้าเราจะหดสั้นเข้าไปอีกหรือเปล่า
แล้วปีต่อไป
<laughs>
แสดงว่านี่สุดที่เราเป็นคนทำ
เออ
ไม่แล้วตอนที่ทำเวลา
เนาะ เออ
ตอนแรกเขาคุยกับแฟนคลับแฟนคลับเรียกใช่ป่ะแฟนคลับบอกเออแบบของเริ่มเยอะแล้วนะสักพักไม่ได้ยินเสียงแฟนคลับเลย
เงียบไปเลย
<laughs>
แล้วเงียบเลย
พี่เขาบอกว่าเรียกไง
เราก็เรียกพลิกไม่ทัน
อีกไม่
อยู่ๆมิ้นเล่น speed
ครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เอ่อสวยงามครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่เอ่ออบอุ่นเนาะ ใช่
แอบทำแอบโหดร้ายเหมือนกันนะคะ
ทำไม
ทำไม
นั่งเซ็นไปแล้วแบบแฟนคลับขึ้นเต้นแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เสียงดัง
อืม แฟนคลับบอกพิงค์มิ้น
หลายๆคน
บอกน้องมิ้นเหมือนซันต้าเลยวันเนี้ย
โย what's up
ซันต้าแบบ
เออซันตี้ซันตี้
เซนต้าเลยเหรอ
ต้าต้าต้องโฮโฮโฮด้วย
เออ <laughs>
โอเคโอเค
เตรียมพร้อมค่ะเราเตรียมพร้อม
เออฮะกินข้าวยังแฟนคลับ
เป็น เป็นเทศกาลที่เรา
แฟนคลับบอกกินข้าวยัง
เป็นเทศกาลที่รอคอยในการกินข้าวของเขาของลูกด้วย
เรียบร้อยค่ะ
พีคได้กินอะไรไหมครับตอนเนี้ย
กินแล้วครับผม
ได้กินได้กินอะไรไหม
ได้กินเอ่อชะอมครับ
เออ
ชะอม
เออ
ทำไมจมูกเขาดี หนูยังเป็นไก่ทอด
ไก่ทอดครั้งที่สองครั้งแรก
<laughs>
original คือชะอม
แสดงว่าหิวแหละ
ไม่ใช่แค่จมูก
ตอนนี้หนูต้องการคือส้มตำอย่างเดียว
เออ
ใช่
แต่แต่ก่อนจะไปไหนบอกดิพี่ได้ข่าวว่าปีหน้าเราจะมีอะไรนะ มีอะไรด้วยกันนะ
เรามี เอฟ เอ็ม ครับผม
เอฟ เอ็ม
ใช่
วิทยุเหรอ คือวิทยุ
ใช่ วิทยุ
อ๋อ
วิทยุเอ่อ ใช่ yo yo what's up ขอเพลงอะไรสามารถขอเพลงมาได้เลยนะครับผม
อ๋อ
เออใช่ค่ะแนะนำเรา
เออ เอ๊ะใบอะไรหรือเปล่าขอเพลงมาได้นี่จะเอาขอเพลงไปใน เอฟ เอ็ม อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ขอเพลงมาได้ใน เอฟ เอ็ม เอ่อ
เออ
ใช่ฮะพบกันไหนวะ โทษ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  อยากเข้า น่าจะ
<laughs> พอดีกว่าไปแล้ว
อันนี้หลบลิขสิทธิ์
บายแล้วหลบเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์บ๊ายบาย